เราจะเอาแบบจืดหรือว่าจะเอาแบบ มีรสชาติออกเผ็ดนิดนึง ก็คือการใส่พริกไทย ใส่มากก็เผ็ดมากนะครับพริกไทยครับ นี่ครับ ที่เราทำนี่คือพอดีเนาะ
พอดีค่ะ
รสชาติ สวัสดีครับ ครัวบ้านบ้านกับลุงบอยพากินพาเที่ยว วันนี้เราจะมาต้มจืดครับ เนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณ
ค่ะ
ทุ่มกว่า
ค่ะ
ครับวันนี้ต้มจืด ฟักเขียวครับ เป็นฟักเป็นฟักแฟงมั้ง
ใส่
อันนี้น่าจะเป็นฟักแฟงครับ หั่นเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมี หมูสับเนาะ
หมูสับ
หมูสับแล้วก็มีวุ้นเส้น แล้วก็มีตำเม็ดผักชี
สาม สามเกลอ
อืมนี่ครับ
ใช่ไหมเขาเรียกสามเกลอไหม
สามเกลือมั้ง วุ้นเส้นนี่คือเราจะใส่ตอนไหน
เนี่ยค่ะ ผสมลงไปเลย
อ๋อผสมใส่ใส่ลงไปในหม้อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ผสมกับหมู
อืม
ใช่
ก็ ใช้เป็นหมูสับหมูติดมันเนาะ
หมูติดมัน
หมูติดมันหน่อยๆครับ แล้วก็มีเต้าหู้
เต้าหู้ค่ะ
นี่ครับก็เป็นเต้าหู้เต้าหู้นี้ครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้เราก็ตั้งตั้งหม้อไว้ครับ ตั้งน้ำไว้ นี่ครับผมอันนี้เราก็ตั้งหม้อตั้งน้ำร้อนไว้ก่อนครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลยเนาะ พอน้ำเดือดปุ๊บก็ นี่อันนี้
ใส่คนอร์
ใส่คนอร์ครับ อันนี้ตั้งน้ำไว้ก่อนครับ อันนี้เราก็จะมาปรุงหมูกันนะครับ ขั้นตอนการปรุงก็ ใส่ซอสหอยนางรมก่อนเนาะ
อ่า ลงภาคเลยค่ะ
ซอสหอยนางรมครับตามด้วย ซีอิ๊วขาว
ถูกต้อง
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ ทำแบบบ้านๆนะครับทำแบบง่ายๆแล้วก็ตามด้วย
รสดี
รสดีครับ
หน่อยหนึ่ง น้ำตาลเราไม่ใส่นะคะ นี่พวกผมนิดนึง
ตามด้วยพริกไทยนิดนึงครับ ทำแบบบ้านๆทำแบบง่ายๆครับ
แต่เมื่อกี้เราใส่เป็นพริกไทยลงไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็
เอาวุ้นเส้นลงไปคลุกเลยใช่ไหม
คลุกเลย ค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นเป็นก้อน
ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดเนาะ
ๆใช่
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็จะ เอาช้อนตักแล้วก็ กดลงเป็นก้อนๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นลูกๆครับ การใส่พริก
เขาเรียกว่าลูกเงาะ
การใส่พริกไทยมันจะทำให้แบบหอมเนาะ
ใช่
การใส่พริกไทยมันจะทำให้แบบเผ็ดแล้วก็หอมครับมีมีความหอมของพริกไทย
แต่รอบนี้เราไม่ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ซอสฝาเขียว เพราะว่าต้มจืดวันนี้เราจะไม่ทำให้มันออกเปรี้ยว
อืม
ถ้าเราใส่กระเทียมลงไปมันจะออกเปรี้ยว
การ ใส่กระเทียมมันจะเปรี้ยวเนาะ
ใช่ค่ะ ฝาเขียวเหมือนกัน
นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้าครับ
เราจะเน้นโดยการใช้เกลือ
อืม
วันนี้
น้ำเดือดๆใส่ลงไปแล้วก็มันมันจะมีความหวานของนี่ครับมันมีความหวานของฟักเขียว นี่ฟักเขียวแล้วก็หั่นเรียบร้อยเป็นฟักเขียวน่าจะเป็นฟักเขียวอ่อนครับ แล้วก็เอาเม็ดในมันออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ
โรยเกลือหน่อยนึงค่ะ
อันนี้เราก็โรยเกลือนิดนึงครับ
นิดนึง
โรยเกลือนิดนึงแล้วก็
พอเป็นพิธี
คนๆขยำให้มันเข้ากัน แต่ให้ให้ดีก็ใส่ถุงมือเนาะใส่ถุงมือแล้วขยำมัน
ค่ะขยำ จริงๆหนูมีนะหนูซื้อมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงค่ะ
อืม พูดถึงว่าเวลาใครทำกินก็ใส่ถุงมือเนาะใส่ถุงมือทำ
แต่จริงๆบ้านๆ
บีบบีบบีบมันจะเข้ากันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเนื้อ
กิน กินกันเองก็นั่นแหละค่ะใส่ถุงมือขยำเลย
อืม อืมทำแบบง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ
อืม เห็นไหมหมูก็จะเป็นก้อนละ
นี่
ทีนี้มาดูน้ำ
นี่ครับผม
แต่ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้
ผมน้ำของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วครับเราก็ใส่ขนอลงไปครับ ใส่ขนอลงไป
สูตรเร่งรัดค่ะลุงวันนี้
อืม ใส่สองก้อนเลยครับ
สองก้อน
นี่เพื่อความเข้มข้นเนาะ
ใช่
นี่ครับใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวก็รอน้ำเดือดครับผม
สองก้อน
นี่ครับเราก็ใช้ตะหลิวครับหรือว่าทัพพีเนาะคนให้มันละลายเนาะแล้วก็ตามด้วย
สามเกลือ
เม็ดผักชี
ใช่
ใส่เกลือลงไปครับ
เม็ดผักชี
รากผักชี
พริกไทย
พริกไทยครับ เราก็ใส่ลงไปเลยตั้งน้ำให้เดือดเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ
ร้อนมากเลย
ครับผมแล้วก็น้ำก็เดือดแล้วครับ หลังจากที่น้ำเดือดปุ๊บเราก็จะเอาฟักลงไปก่อน นี่เพราะว่าฟักมันสุกยากหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เอาฟักลงไปเลยครับ เอาไปต้มเลย ฟักอ่อนมันได้สุกง่ายอยู่นะ
ไหมน่าจะสุกง่ายเนาะ
อืมเป็นฟักอ่อนมันไม่ได้ฟักแก่
ลุงตาดีมากเลยหันไปเจอฟัก ตอนแรกคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไร แต่อยากกินต้มจืดไง อันนี้ฟักอ่อน
อันนี้ใช้ฟักหนึ่งลูกครับ น่าจะเป็นฟักอ่อน เป็นฟักอ่อนอยู่
น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ
นี่ กดกดลงไปหน่อย โอเค
แค่ฟักกับน้ำซุปก็แบบ
อืม เดี๋ยวมันจะมีความหวานของฟักออกมา มันก็ไม่ได้หวานมากนะ แต่มันจะเป็นความหวานของธรรมชาติของฟักอ่ะ อืมน้ำมันจะ
อืม
น้ำมันจะเข้มข้นหน่อย
กลิ่นกลิ่นพริกไทยโดนกับน้ำร้อนเนาะแล้วก็รสดีเอ๊ะคนอร์เนาะลุงเนาะ
อืม อืม โอเค
หอม
เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับ โอ้ น้ำแกงของเราก็เดือดแล้วครับ นี่หม้อเราเดือดแล้วครับ เราก็จะ ต้มมาให้ฟักสุกเลยเนาะ
หรือว่าจะใส่หมูไปด้วย
หมูมันจะเละไหม
ใส่เลยไหม ไม่เละค่ะ
เอาไม่เละเอาใส่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยหมูครับ
นี่นะคะหมูที่เรา
นี่ครับ
ไอ้นี่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะหมักเอาไว้เนาะ
อืม
ก็ปั้นเป็นอย่างนี้เลยค่ะใส่เป็นก้อนๆลงไปอย่างนี้เลย นะคะ ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะ มันจะให้ทำให้หมูแบบ จริงๆเราต้องเบาไฟกว่านี้ค่ะ
นี่ครับเราก็ใส่ ปั้นเป็นก้อนๆลงไปเลยครับ ไอหมูที่เราหมักไว้เราจะใส่หมดเลยนะครับ นี่น้ำมันก็เดือดเปิดไฟพอประมาณเนาะปานกลาง
ค่ะ
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆลงไปเลยครับ จะใช้แบบเอาช้อนตักแล้วก็เอาหัวแม่มือเขี่ยลงก็ได้นะครับ กดลงเป็นลูกๆลูกๆเหมือนลูกชิ้นนะครับนี่ ความเข้มข้นของ ไอ้เครื่องที่เราหมักเนาะก็จะมีเม็ดพริกไทย มีรากผักชี แล้วก็มีอะไรอีกนะ ไอ้
อ่า รากผักชี พริกเม็ดพริกไทย
อืม
แล้วก็ ก็รากผักชีอะทีละ
เนาะ
จ้ะ
ประมาณมีสามอย่างครับ
มีสามอย่าง เม็ดผักชี รากผักชี
อืม
พริกไทย เออ
แล้วก็ปรุงรสเอา
แต่ไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ บางทีใส่แล้วมันหวาน เอ้ย มัน มันเปรี้ยว ต้มจืดออกเปรี้ยวก็ไม่อร่อย เยอะนะหมูอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกดทีหลังค่ะ วัตถุดิบที่นี่แพง เอ้ย ถูกมาก หมูนี่สามสิบบาทนะคะ แล้วก็ฟักเขียว หมูฟักเขียวเนี่ยรวมกันประมาณสี่สิบกว่าบาท สี่สิบห้าบาท
เราก็จะตุ๋น เหมือน เหมือนใช้วิธีการตุ๋นครับต้มไปเรื่อยๆครับ ให้ฟักมันสุกให้หมูมันสุกครับ เดี๋ยวน้ำหมูของเครื่องที่เราหมักมาอ่ามันจะมันก็จะออกมา อืมเราก็จะปรุงรสอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวเราช้อน
พอเป็นฟองนี้เราก็ช้อนเอาฟองออกครับนะครับ
ช้อนออกค่ะใช่
ช้อนเอาฟองออกฟองอันนี้ก็มาจากอ่า พวก
คานอผงคานอพวก
คนอพวกเครื่องปรุงครับนี่
เครื่องปรุง ฟักน่าจะออก น่าจะสุกง่ายมากจริง
อันนี้เป็นฟักอ่อน เป็นฟักอ่อนน่าจะสุกง่ายอยู่
ใช่
นี่ครับนี่
หมูนี่เด้งๆเลยค่ะ
หมูก็จะออกแบบเด้งๆเหมือนลูกชิ้นเลยครับนี่ครับ
เราใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะคะ
อืม อืม
จะอร่อยมาก ดูสีแล้วไม่น่าจะปรุงเพิ่ม
ต้มจืดหมูครับ ใส่ฟักเขียว
อืม ทีนี้รอกัน
อันนี้เราก็จะรอให้ฟักสุกหมูสุกเนาะ
จ้ะ นิดนึง
อืมเดี๋ยวตั้ง เร่งไฟให้มันเดือดอีกสักแป๊บนึงครับ ประมาณสักห้านาทีครับ เราก็จะมาปรุงรสกันครับ โอเคครับผมหลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วครับเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปครับ นี่
ใครชอบกินบ้างคะเต้าหู้
ใส่เต้าหู้ไปอันนี้เขาเรียกเต้าหู้อะไรอะ
เต้าหู้หลอดค่ะ
เต้าหู้หลอดใช่ไหม
เสียดายซื้อมาหลอดเดียวลืมคิด
อืม เดี๋ยวต้นหอมผักชีใส่ทีหลังเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
เต้าหู้หลอดเราก็จะใส่ลงไป
เต้าหู้หลอดเนี่ยมันทำจากนมปะ
นะ ไข่ขาว
ทำไข่ขาวเนาะ
ใช่ไหมน่าจะประมาณไข่ขาวหรือถั่วเหลืองนี่แหละ
อืม นี่ครับไหนวันตักมาให้ดูหน่อย อืมหมูเด้งๆเลยครับนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็รอจนฟักสุกนะครับ เมื่อกี้ชิมน้ำดูน้ำรสชาติกลมกล่อมมากครับอร่อยครับนี่
น่า กลมกล่อมแล้วนะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะอืม นี่ครับ ต้มจืด เด็กน้อยก็กินได้เนาะเด็กๆก็กินได้ครับนี่ครับผู้ใหญ่ก็กินได้นี่
ใช่ พอดีคือแม่
เราต้องต้มให้ฟักมันสุกเลยนะครับถ้ามันไม่สุกมันจะแข็ง
ใช่ค่ะ
อืม เร่งไฟขึ้นมาอีกหน่อยครับเพื่อให้น้ำมันเดือดๆนี่
ถ้าเติมต้นหอมผักชีลงไปนี่คือหอมเลยหรือถ้าบางคนใช้ตั้งโอ
ใช่ ใบตั้งโอก็หอม
ใช่ใช่ก็จะหอมแต่เราไม่มี
อืม
เราก็ใช้เป็นต้นหอมผักชีค่ะใส่ลงไป
นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้มมาอีกสักพักนึงครับเพื่อให้ฟักมันสุกมากกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้มันยัง แข็งๆอยู่แต่ก็ใกล้สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราติดตามครับผม อืม นี่ครับผม เริ่มใกล้สุกแล้วครับก็ต้องใช้ใช้เวลาหน่อยครับเวลาเราต้มเนาะเพราะว่าฟักมันจะสุกยากนิดนึงครับ อันนี้เราก็ต้มมาพักนึงครับเนี่ย ก็ ชิมดูฟักแล้วมันเริ่มจะได้ที่แล้วครับเดี๋ยวต้มไปอีกสักพักนึงครับ
ไม่เกินห้านาที
อืมแต่หมูอร่อยไหม
ยังร้อน
ร้อนไหม
ค่ะกำลังชิม
แต่รสชาติอร่อยมากครับกลมกล่อมมาก
อืม อ่ะลุง หอมพริกไทยมาก
อืม อร่อยมากหมูนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม หมูนุ่มไหม
อืมอร่อยอ่ะ
บอกแล้ว
หอมพริกไทย เดี๋ยวเราก็จะต้มไปอีกสักพักนึงครับเดี๋ยว
สูตรนี้นะคะห้ามใส่กระเทียม
อืม
ไม่ว่าจะหมักในหมูหรือลงไปในนี้เอาแค่พริกไทย รากผักชีแล้วก็เม็ดพริกไทยพอ
มันจะทำให้เปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้อร่อยมาก
อืม อืมโอเคครับเดี๋ยวเราต้มไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ โอเคครับผมต้มหมดแล้วก็สุกแล้วครับใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยครับ อืม ใส่ต้นหอมผักชีลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ปิดแก๊สเลย
เดี๋ยวขอขอขอให้ผักชีมันสลดกันมันได้ไม่เหม็นเขียว
อืม นี่ครับน่ากินมากครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่
หมูเน้น
หมูเด้งๆครับหมูอร่อยมากเนี่ยน้ำซุปอร่อยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับปิดแก๊สเลย
ๆอ่า
อืม
เดี๋ยวขอถ้วยกันนะคะ
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับผม มาครับผมเดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับนี่ ต้มจืดร้อนๆเลยครับอืมกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ครับ มันเป็นกับข้าวที่แบบกินง่ายๆเนาะ
ค่ะ
แต่อร่อยมันอยู่ที่เราหมักเครื่องครับ ว่าเราจะเอาแบบจืดหรือว่าจะเอาแบบมีรสชาติออกเผ็ดนิดนึง ก็คือการใส่พริกไทย ใส่มากก็เผ็ดมากนะครับพริกไทยครับ นี่ครับ ที่เราทำนี่คือพอดีเนาะ
พอดีค่ะ
รสชาติพอดีเด็กๆก็กินได้ครับ
อ่า นี่อ่ะ เรียบร้อย
นี่โอเคครับผม นี่ครับ ต้มจืดหมูใส่ฟักครับ นี่หมูเด้งๆนะครับนี่ครับ น้ำซุปร้อนๆเลยครับนี่ครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ ครัวบ้านๆกับลุงบอยพากินพาเที่ยวคลิปนี้ก็เป็นต้มจืดหมูใส่ฟักครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ